วันนี้ จะพูดเรื่อง พระ ภัทราวุธเถระ พระ ภัทราวุธเถระ เกิดในตระกูลพราหมณ์กรุงสาวัตถี ต่อมา ได้เรียนศิลปะ และออกบวช ตามภาวรีพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ ได้มาทูลถามปัญหาที่ว่า ละความยึดมั่นได้ มารก็ติดตามไม่ได้ ข้าพระองค์ขอทูลอาราธนา พระองค์ ผู้ทรงละอะไรคือตัณหา ตัดตัณหาได้ ไม่มีตัณหาเหตุให้หวั่นไหว ทรงละความเพลิดเพลิน ด้วยตัณหาได้ ข้ามห้วงกิเลสได้ หลุดพ้นแล้ว ละธรรมเครื่องดำริ มีพระปัญญาดี ขอพระองค์ผู้มีความเพียร ชนในชนบทต่างๆมาชุมนุมกัน ประสงค์จะฟังพระดำรัส ตรัสตอบปัญหาแก่ชนเหล่านั้น ให้สำเร็จประโยชน์เถิด เพราะ ธรรมนี้พระองค์ทรงรู้ชัดแจ้งแล้ว พระพุทธเจ้า ทรงตรัสตอบว่า ดูก่อน ภัทราวุธ หมู่ชน ควรจะทำลายเครื่องยึดมั่น เช่น ตัณหา ยึดมั่นในรูป และเสียงเป็นต้น คือ ละตัณหาหก ทั้งปวง ทั้งชั้นสูง ชั้นต่ำ ชั้นกลาง เพราะว่า เมื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าไปยึดถือสิ่งใดๆในโลก มารจึงติดตามสัตว์ได้เพราะสิ่งนั้นแหละ เพราะเหตุนั้น ภิกษุ เมื่อรู้ชัด เพ่งพิจารณา หมู่สัตว์นี้ ผู้ติดอยู่ในบ่วงแห่งมัจจุราช ว่า เป็นผู้ข้องอยู่ในความยึดมั่น ควรเป็นผู้มีสติ ไม่เข้าไปถือมั่น เครื่องกังวล ในโลกทั้งปวง อธิบาย ท่านภัทราวุธ พูดถึงแต่ตัณหา เพื่อสรรเสริญพระพุทธเจ้า จึงตรัส อนุโลมตามอัธยาศัยของมานพนี้ ทรงละความอาลัย คือ ทรงละความยึดมั่นถือมั่น ด้วยตัณหา ทิฏฐิ และอุปทาน ธรรม เครื่องดำริ ได้แก่ ความดำริ ด้วยตัณหา ด้วยทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิประเภทต่างๆ หมู่ชนที่มา ได้แก่กษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์สูตร คฤหัสถ์ บรรพชา เทวดา มนุษย์ เทวโลกตรัสว่าชั้นสูง อบายโลกตรัสว่าชั้นต่ำ มนุษย์โลกตรัสว่าชั้นกลาง มารหมายถึงขันธ์ ชาติ อายตนะ คติ อุบัติ ปฏิสนธิ ภพ สังสารวัฏ อันมีในปฏิสนธิ ย่อมไปตาม คือติดตามไปด้วยอำนาจของกรรมนั้น ส่วนกิเลส ขันธ์ อภิสังขาร คือกรรม ตรัสว่า เป็นบ่วงแห่งมัจจุราช จบพระคาถา มีผู้บรรลุธรรม และ ท่านภัทราวุธมานพ และบริวารอีก1,000 คน ได้บรรลุพระอรหันต์บวชแล้วด้วยเอหิภิกขุ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดี